ตอนนี่ลูกเขาก็ใหญ่เป็นสาวแล้วแม่แล้วคนเป็นพอเป็นแม่ก็ดีใจสำน,นีแล้วเลี้ยงลูกไม่ใหญ่สำน,นีเพื่อรวยเพื่อรวยเพื่อรวยพ่อแม่นี่แมนแฟนของเขาสีเทาสมสีเ็าง่ายๆก็คือผัวในอนาคตของเฮานี่แหละะภายในเดืเนะียนหน้าจะแต่งงานกันสบายดีพ่อแม่เอยเป็นลูกเศรษฐีหันทองและมีเงินเป็นพันๆล้านนี่ดูก็ออกเคลื่อนไปจะโดนแล้วก็บรถคายกลับมาเบิ่งแย่งพ่อกับแม่นี่ผัอกับป่วยกใกล้ตายแล้วก็ยังบ่เห็นหนะ้าลูกอยู่ โอ้เจ้าครขึ้นสิบลอนแล้วแล้วครขึ้นสิบเห็นหนะ้าลูกไปก่อนนะเจ้าเออเอเอบีบไข่กูเห็นยังแล้วบบดนี้เออเอ๋เจ้าหลิ่นผิดบทนะเถ้าจ้าต้องบอกห้หักใครก่อนตายเฮ้ยปอบเมืเอ่อไยแค่นี้กับบีบไข่กูเกือบเตือดที่ฮอกคอยฮอกเจ้าเด้ออย่าบีบไข่กูอีกแก้งเ่อก็ตายไปหลายปีแล้วตอนนี้แม่ก็มาป่วยอกีกเงินก็บ่มีจะไปซื้อยาเดี๋ยวมื้อนี้จะไปของเงินลูกไปซื้อยาก,กันลูกสาวเป็นจังไดสบายดีบ่บ่เห็นไปยามแม่เลยเนาะตั้งแต่แต่งงานมานี่ เออขอโทษแม่ตอนนี้เขาได้ผัวรวยและเขาติดภารกิจในการใส่เงินล้านเออว่าแต่มือนี่แม่มาอย่างเออคือว่าแม่เป็นไข้และก็จิมาขอเงินลูกไปหาหมอนี่ละได้แม่คอยให้เงินแม่ไปหาหมอได้แต่ว่ามีข้อแม่คือแม่ต้องคืนให้ลูกภายในเดือนหน้านี่คืนเงินหมอนี่แม่ได้เรื่องเงินก็ต่างหากเรื่องแม่ก็ต่างหากบออมาร่วมกันแม่ๆโอเคก็ได้แล้วแม่เชียวมาคืนให้นี่เป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่แม่ยืมเงินไปเป็นยังแม่คือยังหมอมารวมนอยู่วะแบบนี้ต้องไปทวงแล้ว นี่แม่ใช่ว่าเจ้าจะเอาเงินมาคืนภายในเดือนนี้คือบ่เห็นนามาคืนเลยโอ้ยลูกเอ้ยแม่ก็เแ่าแล้วจะเอาเงินในแสไปคืนลูกเนาะที่หาก,กินคูม่มือนี่ก็ยังบอกคุ้มอยู่กุ้มกินแล้วเฮ้ยแสดงว่าเจ้าชิบอกคืนเฮ้าแมนบอน่อนี่ได้ขัน,นันะจิไปบอกพอบ้านมาทวงเงินน้ำเจ้าอ้าวอีปอบนี่จะเอาเรื่องแม่ตัวเองอีกพอบ้านามาแจ้งเรื่องมาแจ้งเรื่องยังเฮ้ยน้าพอบ้านขนมาเฮียเถอะวะ คือคอยมาแจ้งเรื่องแม่คอยยืมเงินคอยแล้วบอกคืนเลยอยากให้พอบานไปช่วงให้ฮะมึงใช่กูไปช่วงเงินจากแม่มึงนี่นะเมนแล้วโอ้อีนี่มันเป็นคนบ่หูบุญคุณพ่อแม่นี่นะเดี๋ยวกูจิตสอนให้มันหูซึ้งถึงบุญคุณของพ่อแม่เองได้กูสามารถสอนมึงได้แต่กูมีข้อแม่อยู่สองขอ้อได้จะขอก็เอามาเดี๋ยวเสียดใหเขอจะได้เงินคืนข้อที่หนึ่งให้มึงเอาทองที่มีก้อนหินมาหอยใส่แอลไว้ห้ามถอดออกจนกว่าจะครบเก้าเดือนเอเบิ้งคิดชิงหยงยากหลายแต่ข่อยก็ตกลง ข้อที่สองคือให้มึงเก็บก้อนหินใส่ทงมือละก้อนถูกมือถุกมือจนกว่าจะครบเก้าเดือนบอกว่ามึงจะนั่งหรือจะนอนจะกินหรือจะทายก็หามถอดทงนี่เด็ดขาดแต่มึงเห็นได้จนครบเก้าเดือนกูจะไปทวงเงินจากแม่มึงให้ได้เบ่มีปัญหาเลยครบเก้าเดือนแล้วเจอกันโอ้ยหากเก็บหินใส่ทงมาได้เดือนเดียวมันคือมันหนักแท้วะกูว่าพอบ้านตรงตัวกูจะแทะแนวนี้ต้องไปถามเบิ่งห้ฮู้แล้ว นี่พอบ้านเจ้าตัวให้คอยแบกท้งนี่ละล่ะแมนบอเจ้าฮู้บอกว่ามันทั้งเมื่อย,ท,ท,อยทั้งนกทั้งหนาลำคาญสําใดเด็กขอยกเลือกชั้นาเชียวตกลงกันไว้ถ้าจังชั่นกูขอถามมึงคืนเนน่ระหว่างที่มึงหอยทองก่อนหินไว้อยู่ท้องและแม่ที่อุ้มท่องมึงมาตั้งเก้าเดือนภันักกว่าเลยลำบากกว่ากันก็ต้องแมนแม่อุ้มท่องแล้วพอบ้านแล้วระหว่างเงินที่แม่มึงยืมไปและบุญคุณชีวิจที่แม่มึงเลี้ยงมาอะไรลำคากว่ากันก็ต้องเป็นบุญคุณของแม่และพพอบ้าน เออกูกว่าบุ่คุณแม่มึงหลายกว่าเงินที่มึงให้แม่ยืมไปส่วนชีวิตนี่มึงใส่จังไดก็บอกมีวันหมดว่ามึงควรจะเซาทวงเงินจากแม่มึงได้แล้วแลยกลับไปดูแลเพิ่นให้ดีในเบ็ดาชีวิตของเพิ่นจะแล้วกันโดยพ่อบ้านคอยสำนึกผิดแล้วเอยกลับไปขอโทษแม่ขอบใจพ่อบ้านเท่ใหนคอยสำนึกได้